มาดูสินค้าที่ขายเป็นทศนิยมได้ครับ บางทีเราขายเป็น หนึ่งจุดห้า กิโล หรือว่า สองขีด สามขีดนะครับ ผมจะใช้ตัวอย่างเป็นพริกแห้งครับ ที่กลุ่มผมใส่อาหารกด Enter รหัสจะใช้เป็นอัตโนมัติแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าจะลองป้อนมือดูนะครับ ผมใส่เป็น ศูนย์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 ห้า กด Enter ครับ เพราะว่าการกด Enter นี่จะเอารหัสไปค้นหาเช็คซ้ำให้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิม ใส่กรอกรายละเอียดสินค้ากะปิ หนึ่งกิโล หน่วยนับผมไม่ใส่ มิลแจ้งเตือนผมใส่ที่สอง จำนวนสอง ที่เก็บหลายท่านบอกว่าไม่ใส่ได้ไหม วุ่นวาย อ้าว ไม่ใส่ก็ไม่ใส่นะครับ กด Enter ผ่าน ราคาปลีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ราคาช่างไม่มีครับ ไม่ได้เอาไปซ่อมนะครับ เอาไว้ขาย ราคาขายส่ง เก้าสิบ บาทนะครับ ช่องราคาตรงนี้ ตรงนี้ติ๊กด้วยนะฮะ สต็อกทศนิยมตรงนี้ครับ ต้องติ๊กตรงนี้ ช่องราคาสี่ราคานะครับ ถ้ายังจำได้ ตอนที่เราบันทึกลูกหนี้จะเห็นว่ามันมีให้เลือกว่าลูกหนี้รายไหนได้ช่องราคาไหนนะครับ ทุกๆสินค้าเนี่ยจะมีอยู่สี่ราคาที่เราเซตเซตได้นะครับ ลูกหนี้บางคนเนี่ยเขาอาจจะได้ช่องที่สามก็คือเป็นราคาร้านค้า ก็จะได้ช่องที่สามของทุกๆสินค้านั้นไปเลยครับอ่ะทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ รหัสใช้อัตโนมัติได้หรือป้อนมือได้ในกรณีที่ไม่มีสินค้ามาแล้วก็อย่าลืมคลิกที่สต็อกทศนิยมบันทึกครับ กะปิผมมาแล้ว ดูพริกชี้ฟ้าของผมไม่ได้ขายเป็นทศนิยมนะครับ ขายเป็นจำนวนเต็ม แต่กะปิเนี่ยขายเป็นทศนิยมได้ เดี๋ยวลองไปหน้าขายดูครับ ค้นหาพริก Enter มาแล้วกะปิ Enter มาแล้ว ดูครับผมใส่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นี่คือจำนวนขาย แต่พริกเนี่ยผมพยายามจะใส่ หนึ่งจุดห้า มันไม่ได้ครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปติ๊กตรงสต็อกทศนิยมตอนที่เรา set up นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีแดงเห็นไหมครับ บ่งบอกว่าสามารถขายได้เป็นทศนิยมครับ ทดลองบันทึกขายดู บางรายการไม่มีสินค้า จริงๆ คือทุกรายการยังไม่มีสินค้านะครับ ถ้าจำนวนสต็อกไม่พอขายเนี่ย โปรแกรมจะไม่ยอมให้ขายครับ ขายไปก่อนเนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องการราคาถูก